สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับขออวยพรนะครับผม เอ เอฟ ซี แฟนกับแฟนคลับทั้งช่องนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมอายุมั่นขวัญยืนนะครับในช่วง ปีใหม่ไทยนะครับหรือเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องที่เดินทางกลับมาบ้านเฮาก็ให้เดินทางโดยสวัสดิภาพถึงขามาและก็ขากลับเด้อพี่น้องเด้อนะครับก่อนกลับก็ขอให้ได้โชคนะครับให้เฮงๆให้รวยๆนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นจังไดนะครับ คือคืนบ่พี่น้อง ช่วงเทศกาลวันสงกรานต์อยู่บ้านบ่ปานใดเด้อท่านผู้ชมนะครับเงียบแน่คนบ่ค่อยมาบ้านปีนี้ นะครับเป็นเงียบๆนะครับเอาบ่าวเฒ่าฝากแจ้ง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องในเด้อนะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าไม่มีเพจเด้อพี่น้องไม่มีเพจถ้าเห็นเพจและเห็นคลิปบ่าวเฒ่าคือเขาดูดคลิปบ่าวเฒ่าไปลงนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าไม่มีเพจไม่ได้ทำเพจบ่าวเฒ่ามีแต่ช่อง YouTube นะครับท่านผู้ชมมีแต่ช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าไปเห็นในเพจนี่คือเพจปลอม บ่าวเฒ่าไม่มีเพจนะครับบ่ได้เฮ็ดเพจนะครับท่านผู้ชม มีแต่ช่อง YouTube นะครับ <laughs> เอาฝากแจ้ง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องน้ำเด้อนะครับเพื่อไปเห็นบ่าวเฒ่าทั้งเพจนี่คือเป็นเพจปลอมเขาดูดคลิปบ่าวเฒ่าไปลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่าวเฒ่าว่ามีเพจนะครับท่านผู้ชม เอาจะให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมอ่าหลังจากอวยพร วันสงกรานต์แล้วนะพี่น้องเนาะขอให้มีความสุขนะพี่น้องให้ชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นชุ่มชื่นนะครับผม อ่าให้ดับร้อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับอ่าวันที่สิบสามนี่ก็เป็นวันวันแห่งครอบครัวป่ะพี่น้องนะครับท่านผู้ชมขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขนะครับท่านผู้ชม เอาอสารคามอยู่ในสายท่านผู้ชมเบ้าโดนอาจารย์เพิ่นจะรอนะครับจะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องมารับชมนะครับชุดล่างอย่างเดียวของอสารคาม งวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผม สวัสดีครับอสารคามครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับอาจารย์
สวัสดี ครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับปีใหม่ไทยแล้วครับเออ
ครับเป็นยังไงทั้งบ้านเล่นน้ำกันสนุกสนานบ่
บ้านเรา โชคหมานครับผม
ทั้งบ้านกันเล่นน้ำบ่
บ่ครับปีนี้ก็บ่คึกคืนคือกันล่ะครับ
บ่คือคืนบ่ทั้งสารคาม
บ่ครับบ่บ่มาบ่บ่ค่อยมามันร้อน
คนคนบ่ค่อยมาบ้านเด้ครับ
ครับผมว่าว่ามาก็บ่บ่มีแนวนี่มันมันร้อนทั้งอากาศมันร้อน
อากาศร้อนนะครับเนาะ
ครับผมอากาศร้อน
เป็นจังไดบ่คือคืนเนี่ยบ่ครับ
ครับผมบ่คืน
บ่คือคืน ทั้งบ้านก็มีมาอยู่พี่น้องแต่
ครับผมเงียบดี
คนมาบ่หลายแม่อาจารย์ครับก็เป็นสีเงียบๆนะครับอ่าบ่าวเฒ่าก็ไปนะครับผมช่วงนี้จะเป็นงานบุญไปวัดนั้นวัดนี้ไปไซดาวอะไรอาจารย์ไปทำบุญน้ำปูพระน้ำนะครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมมื้ออื่นกับนี้มีบุญมื้ออื่นมื้อฮื้อมีบุญ
เป็นบุญป่ะครับ
อยู่วัดครับ
บุญอยู่วัด
ครับผมอยู่วัด
อืม
บุญผ้าป่าในบ้านนี่แหละครับ
เอา ครับเป็นพระป้าป่ะครับอาจารย์
เฮ็ดต้นดอกเงินเฮ็ดผ้าป่าไทบ้านครับร่วมกับ
ครับ
กรุงเทพแค่นี้แหละ
อืม
กรุงเทพก็บ่มาหลายดอกครับผม
ครับผม ชุดบนอาจารย์ให้ต่องวดแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อ่าชุดล่างนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นชุดล่างอย่างเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับชุดล่างครับ
ชุดล่างอย่างเดียวอสารคามนะครับผมสิบหกเอาเลยครับอาจารย์
เน้นหนึ่งเน้นหนึ่งกับห้าครับ
วิ่งหนึ่งกับห้าอาจารย์
ครับผม
ครับ
จับคู่หกหนึ่งหกห้าครับ
ครับเดี๋ยวได้อาจารย์เด้อนะครับจับคู่
ครับผม
หกหนึ่งหกห้า
ครับผม
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าห้าครับ
เก้าหนึ่งเก้าห้า
แล้วก็หนึ่งห้าครับ
ครับอ๋อมีหนึ่งห้าหนึ่งห้ามาด้วยกันด้วยอาจารย์
ครับผมจับใส่กันครับ
จับใส่กัน
ครับ
อ่าเอานะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นชุดล่างอย่างเดียวของอสารคามนะครับ
ครับผม
หากับหนึ่งอันไหนเด่นตัวไหนเด่นก็กันครับชุดล่าง
เด่นเด่นที่หนึ่งเด่นเด่นห้าครับ
ห้าเป็นตัวเด่นนะครับท่านผู้ชมหาเป็นตัวเน้นได้พี่น้องเด้อนะครับ
ครับผม หนึ่งกับห้าครับเน้นที่ห้า
ครับจับคู่ตัวไหนเน้นอาจารย์
จับคู่หกหนึ่งครับ
หกหนึ่งมาเป็นตัวเน้น
หกหนึ่งแล้วหนึ่งห้าครับ
ไอให้เด่นหาคู่ที่เน้นคือเน้นคู่ไหน
เน้นหนึ่งห้ากับหกหนึ่งครับ
เอาเน้นหนึ่งหากับหกหนึ่งนะท่านผู้ชมเด้ออ่า
ครับผม
อ่าเน้นที่หกหนึ่งกับหนึ่งห้านะครับผมตาเลขเป็นทางเลขมักเบาเท่ากับเก้าหนึ่งเก้าห้านะครับเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อนะครับหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะพี่น้องเนาะกับ
ครับ ครับ
หาฉลากกินแบ่งรัฐบาล
เก้าหนึ่งเก้าห้า ครับสวยของงามครับ
หาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อหาลอตเตอรี่ไว้นะครับย้ำนะผมหาลอตเตอรี่ไว้บ้าทอได้เก้าหนึ่งเก้าห้าได้ไว้หลายใบเลยพี่น้อง
ครับผม
เมื่อนี้ไปทั้งไอ้ซองดาวก็ได้ได้เก้าหนึ่งนะครับผมไปเห็นเก้าหนึ่งเหลือก็เลยหยิบเก้าหนึ่งอืม
ครับผม
เน้นหกหนึ่งกับกับหนึ่งหาที่อาจารย์
ครับผม
เน้นที่หกหนึ่งถ้าเลขวิ่งนี่คือ
หกห้าเก้าห้าเก้าหนึ่งครับ จับลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ
หาลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
ตอนเน้นหกหนึ่งกับหนึ่งหา
ครับ
อืม
ผม
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันนะครับผม แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ <coughs> อสารคาม ไม่ใช่คุณปุ้ยบัวใหญ่มันมาครับอาจารย์
ครับผม
เสียงคล้ายกันนะก็จะว่าก็เป็นคนเบาหน่อยคือกัน นะครับไม่ใช่คุณปุ้ยบัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นอสารคามท่านผู้ชม อันนี้นี่ครับอยู่ในสาย
ครับ
อ่า
ครับผมเอาแตัวตัวเลขเน้นๆไปโลดแล้ว
อ่าคนละคนกัน เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าได้ยินเสียงบ่แม่นคุณปุ้ยบัวใหญ่บ่เบาเฒ่าบ่แม่นครับผมอสารคามนะครับอ่ะอยู่ในสาย อาจารย์ครับ
ครับผม
ล่าง เด่นหนึ่งกับห้า
ครับผม
เด่นหนึ่งกับห้านะครับท่านผู้ชม อ่า ให้ให้เด่นหาร่องหนึ่ง
ครับผมเดินหาลอง
อ่า เอาจับคู่ย้ำอีกรอบนะครับมีตัวไหนครับผม
หกหนึ่งหกห้าครับ
ครับ
หนึ่งห้าเก้าหนึ่งเก้าห้าครับผม
อ่าห้าคู่ นะครับ
ครับผม
เน้นคู่ไหนอาจารย์
หกหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าครับ
หกหนึ่งกับหนึ่งหาหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหาหยิบจับหาฉลากกินแบ่ง
หกหนึ่งหกห้าเก้าห้าไม่เท่าไหร่
ครับ
ครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ
หกหา อ่าเอาชุดบนให้อาจารย์ย้ำชุดบนให้น้ำน้อยอาจารย์เนาะ
ครับผม
ชุดบนเออชุดบนของอาจารย์นี่เก้าคู่ อาจารย์ครับ
เก้าคู่
อ่า
ครับผม
ที่อาจารย์ให้ไว้นะครับย้ำชุดบนเลยได้พี่น้องเด้อ อ่าชุดเด่นเด่นบนมีสามแปดเก้านะครับสามแปดเก้านะครับถ้าวิ่งวิ่งแปดครับเด่นที่แปดเลขติดหาหกเจ็ดนะครับอาจารย์จับให้สามห้า สามหก สามเก้า แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะครับผมเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดสังเกตพี่น้องเก้าห้าชนกันบนล่าง นะครับเก้าห้าชนกันบนล่างอันนี้ ย้ำโค้งสุดท้ายให้น้ำน้อยอาจารย์นะ
สุดท้ายชุดบนนี่เน้นเน้น เก้าตัวหนึ่งด้วยครับเด้อใส่เก้าอีกตัวหนึ่ง
ครับ วิ่งนี่ปะครับ
เก้าห้าเก้าหกเหรอครับ
ครับ นี่ครับเก้าหาเก้าหกตัวร่องนี่ครับไอไอ เน้นไว้ให้อยู่ครับนี่
ครับผม
อ่า ตอนเน้นๆคือสี่คู่หรือเพิ่มมาเป็นเพิ่มสองตัวเพิ่มอีกวะครับเป็นจังไหน
สี่คู่ที่แรกมันสี่คู่เนาะครับ
แมน
มานี่ก็ช่วงนี้ก็ให้มันเหลืออยู่สามเก้ากับเก้าห้าแล้วครับตัวสองคู่นี่แหละครับ
ให้เน้นที่สามเก้ากับเก้าห้า
ครับผมก็แปดห้าเหลือสามคู่ครับ
เอา ครับเดี๋ยวเบาเถาวงให้เลยครับผม เอานะครับชุดบนเน้นเน้นสามคู่บ่อยอาจารย์
ครับผมหนึ่งสามคู่ครับ
สามเก้าแปดห้าเก้าห้านะครับอาจารย์ว่าให้วงไว้
ครับผม
ครับ กลับตัวด้วย เอาชุดล่างเน้นหกหนึ่งกับหนึ่งหาได้พี่น้องเด้อบนโค้งสุดท้ายเน้นให้สามคู่ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ว่าอาจารย์ อากาศร้อนบ่
ครับผมอากาศร้อนหลายกินน้ำครับบ่มีแห้งกิน
<laughs> นะครับร้อนพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าก็ออกทำงานที่เก่านะครับท่านผู้ชมนะครับผมไปช่วงนี้ก็จะเป็นงานบุญแน่พี่น้องไปร่วมบุญทำบุญน้ำแต่ละวัดนะครับทำบุญน้ำปูแล้วก็ไปสอยดาวพี่น้องสอยดาวไปเบิ่งหมอลำน้ำช่วงนี้ครับผมหมอลำมีตลอด
ครับผม
<laughs> อืม
อืมมาลำ
เต้นอาหารไม่ค่อยได้หรอกอาจารย์อากาศมันร้อน
<laughs>
<laughs> ไปยืนเบิ้งพี่น้องไปสอยดาวเมื่อนี้ก็ได้สอยดาวได้หมอน ได้หยังมาหลายอย่างอยู่พี่น้องแต่ว่าเนี่ยอยากได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ทำบุญพร้อมครับผม
ถือว่าไปเฮ็ดบุญอาจารย์
ครับผม
ครับเอาขอบคุณอาจารย์ครับผม
บุญไปน้ำครับผม
ครับ
ครับ
อยู่ดีมีแห้งเด้ออาจารย์เด้อ
นิดมือครับมือ
อยู่ดีมีแห้งครับปีใหม่ไทยสงกรานต์นะครับผม
ครับครับโชคให้มานครับ ครับผม
ให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆสวัสดีครับเอาออกสารคามนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาย้ำนะพี่น้องนะแจ้ง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมบ่าวเฒ่าไม่มีเพจได้พี่น้องเด้อไม่มีเพจถ้าเห็นคลิปบ่าวเฒ่าลงเพจนะคือเพจปลอมนะครับบ่าวเฒ่าไม่มีเพจมีแค่ช่อง YouTube นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนเด้อนะครับผมให้โชคดีให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงครับในช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้สนุกสนานด้วย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องให้ม่วนๆนะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ